ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวง random กันนะครับ ซึ่งเป็นการดูพลังงานรวมภาพรวมภาพกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ และนี่คือความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยนะครับ ช่องทางเดียวเท่านั้นนะ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ เป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครบางคนกำลังมีใจให้คุณเขาอยากมาจีบคุณแต่ไม่กล้า น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ใครบางคนกำลังมีใจให้คุณเขาอยากมาจีบคุณแต่ไม่กล้านะครับ เขาหรือเธอจะเป็นใครมาดูกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะครับ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหหนึ่งถ้วย Ace of Cups ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์มักจะตรงกับหัวข้อที่เราอยากจะสื่อสารเสมอนะครับ หัวข้อวันนี้ใครบางคนกำลังมีใจให้คุณเขาอยากมาจีบคุณแต่ไม่กล้าหนึ่งถ้วยออกมาใบแรกเลย เปิดกันเห็นๆนะ มิตรภาพใหม่ความสัมพันธ์ใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ยินดีล่วงหน้าหนึ่งถ้วยมาเป็นเรื่องดีแน่นอนนะครับ มิตรใหม่สังคมใหม่ก็ได้ หรือแม้แต่ความรักครั้งใหม่ก็ยังได้นะครับไพ่หนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ โหสามเหรียญ Three of Pentacles มีโอกาสที่เขาอยากจะมาเจอคุณแต่อาจจะยังรวบรวมความกล้าอยู่ หรือเคยเจอกันแล้ว แต่เขายังไม่เปิดเผยใจว่าชอบคุณอะไรแบบนี้นะครับนะ เป็นไปได้ว่ารู้จักกันแล้วแบบผิวเผินยังไม่สนิทกัน แต่รู้จักกันแล้วเคยเจอกันแบบนี้ได้ แล้วก็6ดาบ Six of Swords ใบนี้ออกมาจริงๆ ตามที่คิดไว้ ดูจาก3เหรียญเมื่อกี้นี้มีโอกาสที่จะเป็นระยะห่างทางไกล6ดาบออกมาจริงด้วย เป็นคนทางไกลที่ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ อาจจะเคยเจอกันมาจากงานมงคลหรือกิจกรรมพบปะใดๆก็แล้วแต่แล้วไม่ได้เจอกันอีกนานมากแบบนี้ อาจจะไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ เป็นไปได้ว่าหลายเดือนหรือเป็นปีนะเขายังเฝ้าคิดถึงคุณเสมอมีใจให้คุณอยากมาจีบแต่ไม่กล้า ใครกันนะ โอ้อัศวินดาบเขากำลังจะรวบรวมความกล้าเข้ามาเร็วๆนี้แล้วนะครับ ดูทรงจากหน้าไพ่นะ โอ้สองดาบมีความลังเลเกิดขึ้น ไม่กล้าจริงด้วย ต่อให้พยายามจะรวบรวมความกล้าแต่ลึกๆเขาก็ยังลังเล กลัวคุณจะปฏิเสธหรือกลัวสิ่งใดๆก็แล้วแต่อาจจะเคยมีอดีตความหลังฝังใจนะครับ คนคนนี้ ลองให้โอกาสเขาหน่อยสิใครกันนะ The Death โอเค คุณไม่ต้องกลัว Death ผมรู้แล้วเป็นพลังงานฝั่งเขาเขาเคยเจ็บปวดเสียใจกับเรื่องความรัก แล้วทีนี้พอเขาปิ๊งคุณเขาอยากเข้าหาคุณเขาจึงลังเลมากๆ กลัวความผิดหวังซ้ำรอยอะไรแบบนี้นะครับทำนองนี้นะ เฮ้ยแต่มันดี ราชาเหรียญ King of Pentacles คนนี้โปรไฟล์ดีเลิศดีเยี่ยมนะ อาจจะดีเทียบเท่าคุณหรือดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ เป็นไปได้ว่าเอาว่าเขามาดีแน่ๆคนนี้แล้วก็ ความหนึ่งถ้วยกับราชาเหรียญมิตรใหม่ที่ดี หรือความรักใหม่ที่เลิศเลอ perfect เลยคนนี้ไม่ธรรมดาเพียงแต่ว่าเขายังไม่กล้า โอ้โห ขออนุญาตโอ้โห ราชินีเหรียญคุณครับ เมื่อตะกี้นี้ได้ราชาเหรียญ มีราชินีเหรียญตามออกมาไพ่คู่กันชัดๆใบแรกเป็นหนึ่งถ้วยแล้วมีราชาเหรียญราชินีเหรียญดวงจะได้คู่ซะละมั้งเนี่ยจริงๆนะเนี่ยเอ้ยไม่ได้พูดเล่นหน้าไพ่ออกมาอย่างนี้จริงๆเปิดกันเห็นๆนะครับเห็นๆกันอยู่นะ ไม่มีการหลบมุมกล้อง ราชาเหรียญแล้วราชินีเหรียญตามออกมาเนื้อคู่ที่ตามกันมาหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวมาดูใบถัดไปสิ โอ้โห Judgment มาแน่คนคนนี้จะรวบรวมความกล้ามาจีบคุณแน่ๆอาจจะไม่ใช่การจีบตรงๆแต่จะเข้ามาหาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะ คุ้มค่าการรอคอยแน่นอน ความรักครั้งใหม่มิตรภาพครั้งใหม่ครั้งนี้ ผมรู้ละ ราชาเหรียญกับราชินีเหรียญคู่กันขนาดนี้คนกันเองแน่นอนรู้จักกันแล้ว โอ้โหหกเหรียญคู่บุญคู่บารมี Six of Pentacles คุณมีบุญร่วมกันมีบุญกุศลร่วมกันไม่ว่าจะชาติภพที่แล้วตามความเชื่อหรือแม้แต่ชาติภพนี้คือเคยไปร่วมงานบุญด้วยกันแบบนี้งานมงคลร่วมกันนะครับมาขยายความกันนะ ครับมีใครบางคนที่กำลังปลื้มคุณมากชอบคุณมากเขาอยากมาจีบคุณแต่ยังไม่กล้าแต่ผมดูทรงไพ่วันนี้แล้วเขากำลังรวบรวมความกล้าไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นชายหรือหญิงคุณจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมหนึ่งถ้วยออกมาใบแรกบ่งบอกชัดเจนว่ามิตรภาพใหม่ๆกัลยาณมิตรคนใหม่หรือคนรักใหม่ความสัมพันธ์ใหม่กำลังมาความรักใหม่กำลังก่อตัวบางคนจีบกันแล้วบางคนอาจจะเจอกันแล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะนี่คือพลังงานรวมมีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนทางเวลาได้นะครับไม่ว่าคุณจะได้ดูคลิปนี้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูได้ตลอดเวลานะครับนะตามความเชื่อตามตำราสากลหนึ่งถ้วยคือมิตรภาพใหม่รวมถึงความรักใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้เช่นกันเกิดขึ้นแน่นอนไม่ว่ากำลังเกิดหรือเกิดขึ้นแล้วก็แล้วแต่นะครับคนคนนี้ไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครก็แล้วแต่มันมีโอกาสที่จะเป็นคนที่เคยเจอกันมาแล้วรู้จักกันมาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากงานมงคลงานบุญโดดเด่นมากหน้าไพ่บอกว่าคุณเคยทำบุญร่วมกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือการทำบุญร่วมกันจริงๆณปัจจุบันหรือช่วงเวลาที่ผ่านมาในชาติภพนี้แบบจับต้องได้ส่วนแบบที่จับต้องไม่ได้แต่เป็นความเชื่อคือมีบุญร่วมกันมาจากอดีตชาติแบบนี้ก็ได้เช่นกันคุณกับเขาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับคุณรู้จักกันแล้วแต่ดูแล้วยังไม่สนิทกันมีความห่างไกลกันพอสมควรเป็นไปได้ว่าเป็นคนที่เกี่ยวข้องกันจากสายงานหรือเป็นเคยเป็นเรียกว่ามีเพื่อนร่วมกันเคยอยู่ละแวกเดียวกันเคยเห็นกันอะไรแบบนี้แล้วก็เคยร่วมงานบุญกันดังกล่าวช่วงเวลานี้คุณกับเขาแยกย้ายบ้านใครบ้านมันแล้วไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันแต่ว่าเขายังคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลา เป็นไปได้ว่าเขาเคยทำความรู้จักกับคุณไว้แล้วแต่คุณอาจจะลืมไปเพราะเขาไม่ได้ติดต่อกลับมาอีกเลยมีโอกาสที่เขาจะส่องคุณจากโซเชียลมีเดียนะส่องคุณจากโซเชียลถ้ามีนะถ้าคุณเปิดช่องให้ดูได้แบบนี้นะครับเขาจะตามดูคุณเท่าที่คุณเปิดโพสต์หรือเปิดรูปถ่ายหรือเปิดวิดีโออะไรไว้ก็แล้วแต่เท่าที่ดูได้เขาจะตามส่องคุณตามโซเชียลมีเดียคนคนนี้มาดีแน่นอนพลังงานราชาเหรียญไม่ธรรมดาโปรไฟล์ดีนิสัยใจคอดีรวยด้วยนะราชาเหรียญนี่รวยด้วยฐานะดีมั่นคงระดับหนึ่งเลยและความไม่ธรรมดาคือมีราชินีเหรียญตามออกมาติดๆเหมือนเนื้อคู่ที่ตามกันมา หนึ่งถ้วยราชาเหรียญราชินีเหรียญเนื้อคู่ชัดๆเลยนะครับนะอาจจะดีใจล่วงหน้ารอไว้เลยก็ได้เพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้อาจจะต้องรอสักหน่อยเพราะเขายังรวบรวมความกล้าอยู่คนคนนี้ยังลังเลอยู่ว่าจะเข้าหาคุณดีไหมจะเข้าหาคุณด้วยวิธีไหนหรือจะเข้าหาคุณผ่านทางใครเขากำลังรวบรวมความกล้ารวบรวมข้อมูลอยู่ว่าเฮ้ยที่เขาเคยส่องคุณมาคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรไลฟ์สไตล์เป็นยังไงเขากำลังพัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่เป็นไปได้นะครับราชาเหรียญเขามีความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ก็จริงแต่บางทีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันเขาก็พยายามทำตัวเองพยายามปรับตัวให้เหมือนกับกลมกลืนกับคุณเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่เวลาคนเราอยากจะเข้าหาใครสักคนก็ย่อมจะต้องศึกษาอีกฝ่ายหนึ่งว่าเฮ้ยคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรแบบนี้เขาศึกษาข้อมูลคุณไว้อย่างดีแล้วกำลังปรับตัวให้มีความสอดคล้องกับคุณช่วงเวลานี้เขาลังเลอยู่แต่อีกใจหนึ่งก็เตรียมรวบรวมความกล้ารวบรวมความพร้อมแล้วล่ะคนคนนี้ถ้าเขามีความพร้อมเมื่อไหร่เขาจะเดินทางมาหาคุณแน่นอนระยะห่างทางไกลไม่ใช่ปัญหาคนนี้เดินทางสะดวกเดินทางคล่องเป็นคนคล่องตัวไปไหนมาไหนสะดวกนะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนใบนี้ทำนายได้2อย่างคือ1นะ เขาเคยเจ็บช้ำน้ำใจมาจากความรักในอดีตทำให้เขาไม่ค่อยกล้าจะเปิดใจในปัจจุบันความหมายที่2คือคนคนนี้เข้ามาจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นก็ได้เป็นไปได้เพราะมันดีอะ ราชาเหรียญกับราชินีเหรียญเอาจริงๆโปรไฟล์สูสีกันเลยไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่คนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนที่เรียกว่าฐานะโปรไฟล์หน้าที่การงานพื้นฐานครอบครัวอะไรก็แล้วแต่การศึกษาใกล้เคียงกับคุณอยู่ในช่วงใกล้เคียงกันได้เลยนะครับเรียกว่าถ้าพบกันเจอกันคบหากันนะผู้คนจะต้องชื่นชมว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักสมกันราวกิ่งทองใบหยกไม่ธรรมดานะครับมีโอกาสชัดเจนมากที่เขาจะรวบรวมความกล้ามาในไม่ช้านี้แล้วในไม่ช้านี้มันสักแค่ไหนกันนะครับ ในการดูดวงทั่วไปนะครับในพลังงานรวมแบบนี้คำว่าในไม่ช้าส่วนใหญ่ตามสถิตินะครับมักจะเกิดขึ้นอย่างเร็ว 1-3 เดือนอย่างช้า 6 เดือนขึ้นไปและไม่เกิน 1 ปีเต็มที่ถ้าเกินจากนี้อาจจะต้องมาดูกันใหม่ในภายภาคหน้าแต่ผมเชื่อมั่นว่าคนคนนี้มีโอกาสจะรวบรวมความกล้าเข้ามาหาคุณในไม่ช้านี้ตามระยะเวลาดังกล่าวนะครับอยู่ในช่วงไม่เกิน1ปีเนี่ยแหละเข้ามาแน่เพราะดูทรงแล้วคนนี้มีความใจร้อนอยู่พอสมควรใจร้อนแต่ยังไม่กล้ายังมีความลังเลเพราะฉะนั้นถ้าเขาเอาชนะใจตัวเองได้เมื่อไหร่เขามาแน่นะครับขอให้เชื่อมั่นว่าคุณกับเขามีบุญสัมพันธ์กันทำบุญร่วมกันมาตามความเชื่อดังกล่าวไม่ว่าบุญปัจจุบันหรือบุญในอดีตชาติตามความเชื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นการได้รู้จักกันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่มีความเกี่ยวข้องกันไม่ว่าจะทางใดก็แล้วแต่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และการที่เขาจะกลับเข้ามาหาคุณจะมาสานสัมพันธ์กับคุณมาจีบคุณนี่ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกเช่นกัน คนคนนี้ตั้งใจรักตั้งใจดีตั้งใจมาหาคุณ อยากได้คุณเป็นคู่รักคู่ครองเพียงแต่ว่าจะมีการสานสัมพันธ์เกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดก็อยู่ที่คุณนะครับ คนละครึ่งเขาครึ่งหนึ่งคุณครึ่งหนึ่งแต่ดูทรงแล้วหนึ่งถ้วยขนาดนี้ความสัมพันธ์ใหม่ขนาดนี้ชัดเจนขนาดนี้ แล้วก็ราชาเหรียญกับราชินีเหรียญคู่กันขนาดนี้ ผมว่ามีโอกาสลงเอยลงตัวกันสูงมากนะครับ ก็ลองลุ้นดูนะครับ ถ้าคุณมีคนที่เกี่ยวข้องหลายคนอยากจะลองสังเกตดูว่าใครจะเป็นคนที่เข้าข่ายนี้ได้บ้างลองไปสังเกตคนธาตุดินนะครับมังกรพฤษภกันแล้วก็เด่นๆก็จะเป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมเด่นนะครับแต่อย่างที่กล่าวไว้เสมอนะว่าราศีใดธาตุใดก็สามารถเป็นไปได้ทั้งนั้น เราอ้างอิงตามตำราสากลไว้ใช้เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้นชีวิตจริงจะเป็นราศีใดธาตุใดก็ได้นะครับประมาณนี้นะโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกมีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับ โอ้โหอัศวินไม้เท้า Knight of Wands มาแน่ คนนี้มาแน่ ไม่ว่าจะมาตรงๆมาอ้อมๆ หรือเรียกว่ามาเซอร์ไพรส์เขาคนนี้จะเข้ามาบอกความในใจกับคุณอย่างน้อยที่สุด ถ้าไม่ได้มาจีบตรงๆนะครับเขาก็จะเรียกว่าเข้ามาทำความรู้จักสานสัมพันธ์กับคุณมากขึ้น พยายามหาทางเข้ามาใกล้ชิดมากขึ้น แล้วมีโอกาสที่จะเผยความในใจสักวัน เอาเป็นว่าคนคนนี้มาดีและอย่างน้อยที่สุดคุณจะได้มิตรใหม่เพิ่ม ซึ่งมีโอกาสพัฒนาไปถึงขั้นเป็นคนรัก และคนนี้จะนำโชคดีมาให้ด้วย ดวงดีแล้วรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ